ไอ้คริสตัลคลับเนี่ยผมเปรียบเหมือนไทยคู่ฟ้าคลับเพราะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งว่าสถานท,ที่อโครจรเข้าใจไหมเข้าใจไหมเออ <c oughs> ก็ไม่ไปไม่ควรไปใช่หไหมนายุไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยหลายปีไปแล้วนะถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นคนรับผิดชอบเนี่ยทั้งสามครั้งเนี่ยมาจากความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด ประเทศไทยต่างจากประเทศอื่นไม่ค่อยแสดงความรับผิดชอบผิดชาบอะไรหรอกนะฮะแต่ถึงแม้ว่าดวงมือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดข,ขึ้นก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็คือกลยุทธ์ของฝั่งร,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 รัฐบาลก็คือปฏิเสธว่าไม่ใช่ไม่ได้ไปไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะแต่ถามว่าคนเชื่อไหมคนก็ไม่เชื่อนะครับแต่มันส่งผลกระทบต่อธุรกิจนะเศรษฐกิจของประเทศนะจากการแพร่ระบาดท,ที่ทองหล่อลามมาที่นิมมานนะครับพอนิมมานเสร็จเข้าไปยังโรงภาพยนตร์ ห้างสปปรรพสินค้าในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะเชียงใหม่ติดลามื่อหมดตอนนี้พื้นที่เสี่ยงมีทั้งหมด41จังหวัดในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงฮะซึ่งรัฐบาลประกาศปิด14จังหวัดเตรียมพร้อมนีเลยนะหลังจากนี้คุณส่วนฟังให้ดีนะปิดแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเงินเยียวยารัฐบาลต้องรับผิดชอบเงินเยียวยาคำถามคือจะเอาเงินมาจากไหน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุนส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นร้อนๆนะครับที่เกิดขึ้นหลายวันที่ผ่านมาผมเดินทางนะก็ะถ่ายนอกสตูดิโอวันนี้เข้าสู่สตูดิโอเป็นที่เรียบร้อยเอาละวันนี้ประเด็นก็คือว่าสถานก,การณ์ตอนนี้ปรากฏว่า นะครับสถานการณ์ของโควิด -19 กำลังบีบรัฐบาลนะครับรัฐมนตรีรัฐบาลก็ขู่ที่จะมีการเอาผิดกับคนเปิดโปงข้อมูลโดยเฉพาะชูวิทย์ที่มีการกล่าวหาว่าผับแถวทองหล่อเป็นตึกไทยคู่ฟ้าของทำเนียบรัฐบาล2ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็สั่งให้มีการตรวจสอบและดำเนินคดีในเรื่องนี้ คุณคิดว่าคนธรรมดาเข้าไปในนั้นได้ไหม <Yeah. S 1> เช็คบินโต๊ะหนึ่งมาห้าหมื่นเข้าไปในห้องนี้เป็นแสนไอ้คริสตัลครับเนี่ยผมเปรียบเหมือนไทยคู่ฟ้าคลับ mm hmm. เหตุผลที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะอะไร mm hmm. ก็เพราะว่าร mm hmm. องนายกก็ไปรัฐมนตรีก็ไปสสก็ไปผู้ว่า mm hmm. จุดๆ,ๆก็ไป ต้องมองบริบททั้งหมดนะเรื่องนี้สําคัญที่สุดเลยบริหารความเข้าใจบริหารความรู้สึกคนให้ได้ลดความแตกแยกลดความแบ่งแยกกันเป็นกลุ่มโนนกลุ่มนี้ทุกคนคือประชาชนของประเทศนี้ทั้งสิ้นผมเองก็ใช่ในมุมมองหนึ่งครับผมเป็นนักการเมืองเป็นนายุตรีก็ใช่แต่ผมคือประชาชนไหมล่ะคุณหมอวันนี้เป็นประชาชนไหมล่ะทุกคนก็มีสิทธิ์ทุกคนเหมือนกันนั่นแหละเท่าเทียมตามรัฐธรรมนูญเพียงแต่ว่าก็ต้องกาหนดขั้นตอนและเวลาความเร่งด่วน ความสําคันต่างๆก็แล้วตปใครอยู่หน้างานก็ดูแลเขาหน่อยมั้งหมอเหมอพยาบาลก็เตะเื้อกันวันนี้ต้องลดความแออัดของโรงพยาบาลให้ได้เราถึงต้องตั้งโรงพยาบาลสนามไงใช่ไหมไม่งั้นก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลปกติที่ไม่แพ้เชื้อโคอื่นิกไม่ได้อันนี้ก็าหาเรื่องกันตรงนี้ไปแล้วคราวนี้ได้ตั้งคณะกรรมการโดยพี่หมอคุณหมอพิจะะิตรสกุลเป็นหัวหน้ากับคณะทํางานของกระทรวงสาธารณสุขนะกับหลายๆส่วนด้วยกันเนี่ยของเอกชนด้วยว่าจะทายังไงในการหาวัคซีนเพิ่มเติมได้ นะมีกลไกอยู่หลายกลไกด้วยกันอันที่2เราจะไปหาการฉีดวัคซีนได้อย่างไรในการชุบวมมือด้วยกันที่ผ่านมาขอบคุณสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะก็ช่วยกันมาตลอดแต่ฉีดมาด้วยกันนั่นแหละแต่วันนี้ก็ทํามันได้มาเพิ่มมีรูม,มาเพิ่มมีอะไรเข้ามาเข้าอฉีดได้เร็วขึ้นไงจากนโยบายเคยต้องฉีดทั้งหมด30บล้านอาจจะลดลงไปวันนี้เราต้องฉีดคนทั้งประเทศประมาณสัก40บล้านมาั้งใช่ไหมวัคซีนเราหาไม่ได้3าม้าล้านัางน้อยกว่า้าล้านนี่แหละต้องเอาเข้ามาให้ได้เดี๋ยวต้องไปหาดกัย แล้วเอกชนจะเอาไปไปฉีดได้ไหมยังไงมันมีกติกาเยอะกฎหมายก็มีเนาะโอเคนะนคือผมก็พร้อมจะรู้ขั้นตอนแแต่ต่างประเทศก็ไม่รู้ขั้นตอนไงขั้นตอนมันมีตามมาตรฐานของมันอยู่ทกทั้งโลกก็ทําแบบนี้ถ้าเธอไปลดตรงโน่นแต่ปัญหาว่าเขาจะขายเราหรือเปล่าวันนี้มันแย่งว่าคลียกันอยู่ใช่ไหมล่ะซึ่งเราไม่ได้ชา้าไปกว่าเขาหรอกมีปัญหาหมดะทุกประเทศนะอินเดียก็เป็นผู้ผลิต แอสตราเซเนการายใหญ่ของโลกแกมีปัญหาเลยใช่ไหมผลิตไม่ทันไงเพราะคนติดเชื้อมากขึ้นไงของเราวันนี้ก็ถือว่ามากจากที่เราเคยเป็นมาก่อนใช่ไหมก็เท่านั้นนะแต่ก็สาคัญทุกคนก็ต้องไม่เจ็บไม่ตายเอาง,ง่ายรักษาให้ได้ยาเราพอใช่ไหมพาริสเวียอนะไรเนี่ยอืมมันสองอย่างนะวัคซีนมันป้องก,กันการแพร่แต่ก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพียงแต่โอกาสมันเพิ่มแรงต้านแรงภูมิต้านทานในคนขึ้นไปใช่ไหมมันก็เป็นยากหน่อย เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนนั่นึ่งว่าสถา,านที่อะโคจรเข้าใจไหมเข้าใจไหมเออ <c oughs> ก็ไม่ไปไม่ควรไปใช่หไหมยุไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยหลายปีมาแล้วนะไป <c oughs> ที่โคจรที่โคจรก็ยังแทบไม่ได้ไปเลยสี่กว่าปีไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยเนี่ย <c oughs> ไม่เคยไปแหมไอตอนหมห่มๆมันคนละเรื่รองมั้งแต่ไม่เป็นขนาดนี้ และนี่นะครับที่สําคัญก็คือว่าก็อยู่ในความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์อีกนั่นแหละเพราะกํากับดูแลสํานักงานตํารวจแห่งชาติบุคลากรคนในรัฐบาลที่ไปติดกันมานั้นเนี่ยนะครับผมไม่ต้องอธิบายความไม่เจ็บช้าน้ําใจกันแต่ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาความจริงมีเรื่องราวนี่นะครับมีโครงการสารพัดโดยเฉพาะโครงการใหญ่สุดนี่นะครับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ย นั่นแหละครับโควิดมันทำความจริงให้ปรากฏแต่ผมพยายามที่จะไม่อธิบายถึงคนอื่นเพราะผมเองก็เห็นว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นคนรับผิดชอบเนี่ยทั้งสามครั้งเนี่ยมาจากความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์ทั้งหมดบอกคนอื่นว่ากาดจะตกเกิดครั้งแรกก็อยู่ในพื้นที่ในการกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้นในสายการบังคับบัญชา ไม่ใช่สายบังคับบัญชาโดยทางอ้อมนะครับแต่เป็นสายบังคับบัญชาโดยทางตรงถ้าไปติดในอุทยานแห่งชาตินีครับผมจะโทษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่นี่ไปติดในนะครับในการดูแลของสำนังกงานตำรวจแห่งชาติและฝ่ายความมั่นคงทั้งสิ้นและรวมกระทั่งนี้นะครับของกองทัพในเวลานั้นถามว่าพลเอกประยุทธ์รับผิดชอบอะไร มันจึงเป็นวันเวลาสงกรานของความวิปโยคแทนที่คนไทยก็จะมีความสุขกันเนี่ยบางจังหวัดไปต้องกักตัวนี่นะครับสิบสี่วันบ้างสิบวันบ้างใครเขาจะกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมเมียยิ่งเยี่ยมลูกเยี่ยมสามีได้หะ่ะมาจากความหย่อนยานของใครพลเอกประยุทธ์บอกอะไรเกิดก็ต้องเกิดบัตโทไอ้นั่นก็คือชะตากรรมของคนไทยนะ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้มีความเป็นอคติใดๆแต่ว่าบ้านเมืองนี้หรือว่าในโลกอรารยะทั้งหลายเนี่ยผู้นำต้องมีความรับผิดชอบนี่โควิด19เนี่ยนะครับภายใต้การดูแลของพลกรฉุกเฉินโดยพลเอกประยุทธ์มีอำนาจสูงสุดเนี่ยปีนี่นะครับเกือบร่วมเดือนละหนึ่งปีกับเกือบร่วมหนึ่งเดือนละประเทศอยู่ภายใต้การดูแลเนี่ยนะครับอย่างเบ็ดเสร็จของพลเอกประยุทธ์จันโอชา โดยเฉพาะเรื่องโควิด -19 เลวเป๋วคายไม่ได้ไม่ได้มีความนนะครับสลดรับผิดชอบสะกดเป็นแมล่ล่ะคำว่ารับผิดชอบเพราะว่าถ้าเป็นรัฐมนตรีคนอื่นเนี่ยนะครับปล่อยปลาละเลยหน่วยงานเนี่ยนะครับปล่อยให้เกิดโควิด -19 ระบ,บาดรอบสองนี่น,นะครับถือว่ามันผิดพลาดถึงที่สุดต้องรับผิดชอบแหละเน่จนกระทั่งรอบที่สาม เคยเห็นความรับผิดชอบของ่นในกระยุทธ์ยันโอชาศักสยามชิดชอบในกะบซึ่งก็ป่วยโควิด -19 วิกฤติก็มีการขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลเป็นตันบ,บรีรายแรกในประวัติศาสตร์ที่ติดโควิด -19 ตอนนี้สื่อมวลชนต่างๆก็ไปถามนายัฐมำตรีเรื่องของความเชื่อมั่นหลังจากรัฐมนตรีติดโควิด -19 เสียเองนะในกบในขณะที่ ไปถามเอประยุทธ์ดันโอชาในฐานะนายกกฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับต้องรู้เอาเองเป็นพื้นที่อโคจรไม่ควรจะไปผมไม่ไปกว่า10ปีแล้วประมาณนั้นนะครับสถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายค้านนะครับรวมทั้งฝ่ายทบาลด้วยกันเองก็เรียกร้องให้มีการปรับกลัตรีฮะเรียกร้องให้มีการขับไล่นะครับสักสยามสักสยามก็ส่งทนายเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับ คนที่โพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียกล่าวหาเขานะฮะซึ่งปรากฏว่าเขายืนยันนะฮะว่าทำลายไม่ได้เดินทางไปยังผับดังกล่าวแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีตำรวจจำนวนมากติดโควิด -19 นะครับในผับนะครับแล้วก็ในสถานที่ที่ไปตรวจตามผับนะครับทั้งเชียงใหม่ทั้งกรุงเทพม,มานครทั้งทองหลอทั้งนี้แถวย่านนิมมานนะครับ ตอนนี้ลามไปยังอายการจากอายการกำลังเข้าสื่อสู่สื่อมวลชนนะครับโควิดกลายพันธุ์นะครับคราวนี้มาจากอังกฤษต้นสายปลายเหตุหรือแพร่ระบาดในฝั่งของยุโรปจนส่งผลทำให้ยุโรปเองไม่ยอมที่จะให้คนที่เดินทางจากอังกฤษเข้าประเทศของตนเองการแพร่ระบาดรอบนี้เป็นรอบที่3ม นะครับตอนนี้ก็มีคำสั่งให้ปิดสถานบริการทั้งหมด41จังหวัดเป็นการชั่วคราวเป็นเวลา14วันและสถานบริการใกล้เคียงกัน,นก็ใช้อำนาจของแต่ละจังหวัดนะครับดำเนินการสั่งปิดคนที่เดินทางมาอย่างพื้นที่เสี่ยงก็ให้ทำการกักโรคเป็นเวลา14วันนะครับตอนนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยความวัวไม่ทันหายคือความมอะนะไม่ทันหายความควายก็มาเข้าแทนนะรัตรีก็ติดโควิด นะครับประเด็นตอนนี้คนเชื่อไหมประชาชนเชื่อไหมประชาชนไม่เชื่อประชาชนเชื่อมั่นตะบานไหมประชาชนขาดความเชื่อมัน่นนะครับต้องอธิบายเชื่อสังเคราะห์ว่าประชาชนขาดความเชื่อมั่นจริงๆนะครับเพราะอะไรตำรวจนะที่อยู่ใกล้ชิดดั้รีก็ติดโควิด1 i ดัตรีก็ติดโควิด -19 นะครับแล้วก็ดนตรีคนอื่นเกือบกว่า10คนนะ่ะนะฮะก็ต้องไปทําการกักโรคตรวจสอบมาแล้วไม่เป็นโควิดเป็นลบแต่ก็ต้องทําการกักโรค นะครับในเชียงใหม่ฮะคนใกล้ชิดผู้มีการตรับวจรรภาค5ในวงในเวนก็ติดโควิด1 9ทิก็ตับว่เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นอายการก็ติดนะครับไปเที่ยวสถานบริการย่านทองหล่อมาขณะดเดียวกันสื่อมวลชนก็ติดนะฮะสายพันธุ์นี้เข้ามายังประเทศไทยได้อย่างไรฮะไปติดไปติดจากฝั่งยุโรปโปรเข้าไปยังฝั่งเขมรเขมรกำลังติดหนักแล้สุดท้ายหมอเขาหาหาจนเจอว่าติด เข้ามาจากคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาอย่างประเทศไทยตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะแบบนี้น่าจะเกิดจากาการไม่ได้กักโรคหรือกักโรคแล้วเกิน14วันแล้วเข้ามายัางประเทศไทยก่อนหน้านี้รัฐบาลประกาศที่จะไม่มีการกักโรคจะใช้นะฮะพาสปอร์ตวัคซีนใครฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วเดินทางเข้ามาก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนเพิ่มไม่ต้องกักโรคเข้ามาเลยจะเปิดที่ภูกเก็ตนะฮะที่แรก ผมเรียนไปแล้วว่ามันเป็นหลักคิดที่ผิดตอนนี้เกิดการแพร่ระบาดในล็อกที่3ในฝั่งยุโรปบราซิลหนัก4,000ันกว่าอินเดียนหนักมากนะในแกลบในสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะเบาลงแต่ก็ยังหนักเป็นอันดับหนึ่งของโลกในแกลปในเชิงงานสังเคราะห์เกมมันกําลังบีบรัฐบาลโควิดกําลังบีบรัฐบาลน,นะครับพลเอกประยุทธ์ก็เหนื่อยลนะตอนนี้วิธีการตอบโต้ในเชิงกลยุทธ์ก็คือว่าจะเอาผิดชูวิต นะครับบอกว่าชูวิทย์พูดเนี่ยผิดไหมถ้าผิดก็เอาผิดเลยนะครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวานเนี่ยชูวิทย์พูดมาแล้วเนี่ยชูวิทย์ได้ไปที่เอทเกิดเหตุไปเห็นไปอะไรไหมชูวิทย์ไม่ได้เห็นหรอกชูวิทย์ก็เขาเล่าว่านะไม่แปลกใจอธิบายน็จะดําเนินการนะครับส่วนคนที่ออกมาลอกมีคนนั้นคนนี้มันได้ไหมพอให้มายืนยันตัวตนก็ไม่มาสื่อที่มีปัญหากับศักสยามก็ตอนนี้ก็มาเปิดโปงศักสยามซัดกันคนละหมัด ในการไปมาเรื่องโควิด1 9กลับกลายเป็นเรื่องของการเมืองฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นกล่าวไกลไม่ว่าจะเป็นพรรคเื่่อไทยก็เรียกร้องขับไล่ศักสยามให้ลากออกให้พ้นจากตําแหน่งทันทีโน่นนี่นั่นต้องแสดงความรับผิดชอบนะครับสักสยามก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปที่บริเวณผับดังกล่าวนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยอธิบายไปแล้วนะ เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศสุดท้ายก็ลาออกแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยต่างจากประเทศอื่นไม่ค่อยแสดงความรับผิดชอบปิดชาบอะไรหรอกนะฮะแต่ถึงแม้ว่าดวงมือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็คือกลยุทธ์ของฝั่งรัฐบาลก็คือปฏิเสธว่าไม่ใช่ไม่ได้ไปไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะแต่ถามว่าคนเชื่อไหมคนก็ไม่เชื่อนะครับแต่มันส่งผลกระทบต่อธุรกิจนะเศรษฐกิจของประเทศ จากการแพร่ระบาดท,ที่ทองหลอลามมาที่นิมมานนะครับพอนิมมานเสร็จเข้าไปยังโรงภาพยนต์ห้างสปปรรพสินค้าในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะเชียงใหม่ติดลามไปหมดตอนนี้พื้นที่เสี่ยงมีทั้งหมด41จังหวัดในเชิยงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงฮะซึ่งรัฐบาลประกาศปิด14จังหวัดเตรียมพร้อมเลยนะหลังจากนี้คุณส่วนฟังให้ดีนะปิดแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือเงินเยียวยา รัฐบาลต้องรับผิดชอบเงินเยียวยาคําถามคือจะเอาเงินมาจากไหนเงินไม่พอก็บอกว่าจะต้องขึ้นแวบบขึ้นแวัดก็ไม่ได้ไประชาชนไม่พอใจก็จะไปกู้เอาละสิตอนนี้ในภาพรวมนะครับในเชิงงานสังกรอกเกมมกำลังบีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ยากมากขึ้นม็อบก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มๆๆุๆุมกุมคนบอกว่าอุ้ย ะะจตุพรพรมพันธ์เคลียร์ได้แล้วนะฮะตอนนี้หยุดแล้วจตุพรหยุดการเคลื่อนไหวเป็นการชั่วคราวหยุดที่ไหนจตุพรไปโพสเฟซบุ๊กแต่ไม่ออกมาบนชุมนุมบนถนนนะยังคงไลฟ์สดในการโจมตีตะบาลของพริเดชวุยุทธ์อย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่ายอย่างไรในเชิงเสถิยรมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการแตกหักในเชิงเสถิยรจะเกิดขึ้นหลังวันที่สิบ 6เป็นต้นไปวันที่6เมษาหยนไล่ไปเลยแหละนะครับไปธรรมชาติไปการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง5ประการพอเกิด5ประการนี้จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษาหยนเดือนเมษาเมษาจรจนและจะเกิดอีกการความวุ่นวายอีกรอบในเดือนพฤษภาคมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เกียมกิพัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ도래 <목소리나> 야터자 <목소리나> <목소리나> ใจมันต้องเจ็บเก็บแปรงไว้สู้ต่อไปสู้ ใจกล้าวต่อไปไม่หยุดยียงหากเราเด้นลม้ลมลงไปใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไรใจต้องสู้ต่ออย่าไปท้ออย่าไปแค่แม่ใจมัน แ็งรงไว้สู้ต่อไปสู้จุดหมาย